สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์เพิ่มเติมที่ใช้ต่อร่วมกับสว่านตัวนี้นะครับ สว่านตัวนี้ที่เคยแนะนำไปนะครับจะเป็นขนาด อ ขอดูนิดนึงนะครับห้าร้อยวัตต์นะครับ ห้าร้อยวัตต์ ตรงนี้นะครับห้าร้อยวัตต์แล้วก็ใส่ดอกสว่านได้ถึงสิบมิลนะครับตรงนี้ ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์อันนี้ก็เป็น ขนาดทั่วๆไปสเปคทั่วๆไปที่ เราต้องตรวจดูก่อนซื้อนะครับว่าเราต้องการสว่านประมาณไหนนะครับ ทีนี้มาดูอุปกรณ์ ตัวอื่นที่จะใช้ร่วมกับ สว่านนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าจำปาไว้สำหรับ
นี่
ไขสว่านนะครับ แบบนี้
แม่เล่นเสร็จแล้วขึ้นไปนอนกับแม่นะ
ระวังนะครับอย่าใช้ค้อนตอกนะตัวนี้หายต้องพยายามหาซื้อถ้าใช้ค้อนตอกอาจจะทำให้เฟืองภายในแตกแล้วก็นานๆไปหัวพวกนี้ก็จะรูดนะครับ อ่าก็จะเกิดความเสียหาย ก็ถ้าเปลี่ยนตัวนี้หัวตัวนี้ใหม่ก็ค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนเครื่องเลยนะครับเพราะไม่อยากซ่อมอ่านี้มาดูพวกดอกสว่านนะครับดอกสว่านก็มีสองลักษณะครับเป็นแบบสแตนเลส อันนี้จะค่อนข้างทนทานกว่านะครับสแตนเลสราคาก็จะแพงกว่าหรือเป็นแบบอ่าเหล็ก เหล็กหล่อเหล็กแข็งแบบนี้ อ่าอันนี้แข็งเหล็กพวกนี้จะแข็งแต่เปราะนะครับบิดนิดบิดหน่อยก็จะหักนะครับอันนี้ไว้สำหรับเจาะเหล็กนะครับ ก็มีหลายขนาดให้เลือกใช้ อ่า แล้วก็มีถ้าดอกเป็นลักษณะนี้
ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา
อ่าแบบนี้ก็
ไม่ต้องใช้เพราะว่าพอ
จะไว้ใช้สำหรับ เจาะปูนนะครับเจาะปูนจะหัวแบบนี้
ขึ้นไปข้างบนนอน
อ่าจะดู
ถ้าโทรศัพท์ผมไม่นี้นะ
เหมือนไม่ค่อยคมเท่าไหร่อ่าถ้าเป็นหัวลักษณะนี้จะใช้กับสว่านกระแทกแบบธรรมดานะครับ
แค่นี้
อ่าสว่านตัวนี้ใช้กระแทกเจาะปูนได้
หรอก
แต่จะเหนื่อยหน่อยเหนื่อยยังไงเดี๋ยวเอาไว้สาธิตในคลิปถัดไปนะครับ
ครั้งแม่รักแม่ตลอด
นอกจากใส่ดอกสว่านเจาะเหล็กเจาะปูนได้แล้วก็ยัง ใช้ร่วมกับ หัวจับน็อตหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็เป็น ตัว จับ ที่ใช้ร่วมกับสกรูนะครับสกรูแฉกแบบนี้นะครับมีสองด้าน ก็มีเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ให้เราเลือกใช้ตรงนี้หลายอย่างนะครับ เราลองมาดูวิธีการใส่ดอกสว่านสักนิดนึงนะครับอลองดูดอกนี้ดอกนี้นะครับ ตัวนี้นะครับหงายสว่านขึ้นมาแล้วก็ใส่เข้าไป ก็หมุนให้ได้ตามขนาดของดอกสว่านนะครับถ้าสว่านเริ่ม ที่จะขยับได้น้อยก็ลองหมุนดูนะครับเพื่อที่ว่าสว่านจะได้เวลาใส่ล็อกแน่นเรียบร้อยจะได้ อ่าได้ศูนย์ก็คือไม่แกว่งนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาถอดเข้าถอดออกนะครับอ่า แล้วก็ลองอ่า ถ้าเข้าแล้วเราก็เอาดอกจำปา ของตัวมันมาล็อกครับอ่าขันเข้าไปให้แน่น ล็อกที่สามทั้งสามจุดเลยนะครับ ล็อกที่ทั้งสามจุดเลยนะครับ เพื่อการดอกสว่านหลุด อ่า แบบนี้นะครับ ลองดูซิว่าดอกสว่านเมื่อใส่แล้ว ทดสอบดูว่าแกว่งหรือเปล่านะครับ อ่าลองเดี๋ยวขอเสียบปลั๊กนิดนึงอ่าลองดูนะครับว่าแกว่งไหม อ่าลักษณะนี้คือคือไม่แกว่งนะครับ อ่าสามารถนำไปเจาะใช้งานได้เลยหมุนทางซ้ายทางขวาได้นะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอแนะนำเบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าก็ จะนำอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับไป สาธิตให้ดูในเรื่องทั้งการ ใช้งานในเรื่องการเจาะน็อตพวกสกรูนะครับแล้วก็ในการเจาะเหล็กเจาะปูนให้ดูนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ เจอในการเจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ในลิคิดว่าค่ะ
เฮ้ย